เมลอนปังไอศครีมแซนด์วิช วันนี้กินอะไรดีล็อก เอ้ย นี่ไม่ใช่ล็อก
เนี่ย
กินอะไรดีล็อก
อยากกินไอติมแซนด์วิชอะ create มาสักเมนูหน่อยดิ
จัดไป นี่เมลอนปัง
อุ้ยโรสช็อกโกแลตด้วย
ฉันรู้ว่าแกชอบกินเมลอนปัง จะเอาเมลอนปังมาทำเป็นไอติมแซนด์วิช หั่นครึ่งนางก่อน เนี่ยความยากหั่นยังไงให้สวย อุ๊ย มันมีไส้ช็อกโกแลตด้วยอะ
ในส่วนของตัวไอติมเราเข็ดและครั้งที่แล้วที่ทำไอติมห่อสายไหมหวานไปถึงวันพรุ่งนี้ เราเลยเอาเป็นไอติมชาเขียวเข้มๆมาตัดกับเมลอนปังหวานๆดีกว่า
นี่มันเป็นแท่งแบบนี้
โอ้
เพิ่มความอูมามิด้วยวิปครีม ปิดหลังคา
หุยน่ากินมาก
ประทับใจไหมจ๊ะ
ทุกคนยิ่งใหญ่อลังงานตะการตามาก อืม อืม อร่อยมาก
ไอศกรีมไส้ก็ไม่หวานจนเกินไปตัดกันกำลังดีแป้งกรอบนอกนุ่มในทุกอย่างเข้ากันอร่อยมาก
อืม ดูความจุยซี่ความฉ่ำๆอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว เอา
<laughs> กัดดังเกือบเลย